ซิตี้นางฟ้ารถเก๋งเข้ามาใหม่เสี่ยยะบ้านท่าจัดให้เงินเดือน 10,000ก็ซื้อได้ เอาไปผ่อนแค่5,000ฟรีดาวน์เลย ก่อนอื่นทักทายกันก่อนเด้อสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่า รูปหล่อใจดีครับพี่น้องครับซิตี้นางฟ้าปี 2019 หล่อๆสวยๆ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลย หล่อดำดุเอาพี่น้องเบิ้งรถเลย รถหัวแตวมาจอดบางกี่หมาดๆเลยนะพี่น้อง ไมล์น้อยน้อยไมล์80,000 โล มาพร้อมกับแม็กอัลลอยชุดแต่งไม่มีอะไรเลย มีแค่กันสาดนะครับผม ภายในหุ้มเบาะหนัง สวยงามเกียร์ออโต้ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ส่งทั่วไทย เหนืออีสานกลางใต้จัดได้หมดป๋ายะบ้านท่าเสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี จัดให้พี่น้อง FC ได้รถดีรถสวย รถเก๋งใช้งานคุณภาพดีๆ ราคาถูกๆผ่อนสบายกระเป๋า ค่างวด5,000ส่งทั่วไทย พี่น้องมาเบิงดากก่อน เดี๋ยวเสี่ยยะสิเปิดดากให้เบิงดากรถเด้บ่แม่นดากคนนะครับอย่าสิมาจ้องเบิงดากคนเด้นะเอามาเบิงรถรับประกันเลยบ่ติดแก๊สแท้แน่นอนนะครับบ่เฉี่ยวบ่ชนเห็นบ่ดากเดิมน็อตเดิมหมดครับพี่น้องครับ เบิงครับ บล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่มีครบ พื้นเดิมสวย รถไม่เคยติดแก๊สจ้ะ ไม่เฉี่ยวไม่ชนจ้ะ เอาไปฟรีดาวน์อย่างเดียวเลยจ้ะ ออกรถ0 บาทค่างวด5,000เงินเดือน10,000ก็ซื้อได้ไมล์80,000 โลกุญแจโอ้ห่อถุงพลาสติกยังดีเลยบ่เคยได้แกะซีลใส่เลยพี่น้องนะครับ สวยงามนะครับ กุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ ปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์80,000 โล 85,000 โลพี่น้อง โอ้ สวยงาม แอร์ช่ำๆอ้าว เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องมั่ง ห้องเครื่องบางเดิมไหม กระจกไฟฟ้า สวยงามแบบพี่ถูกใจพี่น้อง FC บอเก๋งนางฟ้าผ่อน 5,000 นะครับเอามาเบิ่งห้องเครื่อง พุ่น หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS สวยเดิมโรงงานนะครับ จัดไปกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์อยู่หม่องใดก็ซื้อได้เสี่ยยะจัดให้บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน ชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอย ตลาดนัดคลองถมประหมอกประมงทุกอาชีพออกรถ0 บาทฟรีดาวน์เงินเดือน10,000ก็ซื้อได้เสี่ยยะจัดให้เป็นกำลังใจเสี่ยยะแล้วก็ทีมงานบิ๊กสแกลเกษมรถซิ่งเสี่ยยะบ้านท่าป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี เป็นกำลังใจกันง่ายๆพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด แล้วกดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแก้ว